สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเครื่องมือที่ผมใช้อยู่ในปี 2025 ครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากการแต่งตัวกันเลยดีกว่า เพราะว่า ในการพัฒนามาจากปีที่แล้วคลิปที่แล้วก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย จากครั้งที่แล้วครับ ปีที่แล้วผมใช้เป็น เข็มขัด เซตใหญ่ มีสายโยงบ่า ก็เปลี่ยนมาเป็น กางเกงที่มีกระเป๋าติด ถ้าใครอยากได้ก็ลงมาคอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวผมอาจจะเอาเข้ามาขายอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนในเครื่องมืออุปกรณ์จัดเก็บก็เปลี่ยนใหม่ครับ ก็ปัจจุบันใช้เป็น dewalt T-Stack มีอยู่ 4 กล่องด้วยกันตอนนี้ ชั้นบนสุดครับก็จะเป็นฝาใสก็จะเก็บเป็นพวก มีแบตตัดเหล็ก ดอกสว่านต่างๆ มี cable tie มีเทปสต็อก แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนิดหน่อย ใบกระดาษทรายครับ เดี๋ยวเรามาดูกับชั้นที่ 2 เลยนะครับ ก็ชั้นที่ 2 ก็จะเป็น ผมเอาพวกแบต เครื่องมือที่ผมใช้อ่ะมาใส่ครับ ก็จะมีแบต dewalt แบต bosch แบต makita Impact ตัวเล็กของผมอ่ะ มาใส่ไว้ในชั้นที่ 2 ครับ ก็เป็นกล่องไซส์บางของ dewalt T-Stack ส่วน ชั้นที่ 3 เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเพราะว่าของในชั้นที่ 3 ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันในชั้นที่ 3 เพราะว่า อุปกรณ์เยอะมากในชั้นที่ 3 นั้น ก็ชั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น อุปกรณ์เครื่องมือไร้สายต่างๆตัวแรกก็จะเป็น dewalt DCF 870 ครับ Hydraulic Impact Driver ตัวเงียบ ชิ้นที่ 2 เป็นอันนี้แล้วกัน ก็จะเป็น Multi Tool ครับของ dewalt เหมือนกัน DCS 356 นะครับ 20 โวลต์ dewalt เหมือนกัน ตัวที่ 3ก็เป็น dewalt DCD 709 สว่าน 20 โวลต์ Max ตัวนี้เป็นตัว Atomic ตัวแรก แล้วก็เป็นโรตารี่ตัวเล็ก ที่ผมชอบมาก ก็จะเป็น dewalt มองเห็นไหม DCS 172 3 ตัวหลังนี่ที่ไม่ใช่ Impact Hydraulic ผมทำคลิปรีวิวคลิปผ่าไปให้ดูแล้วนะ แต่ว่าตัว Impact Hydraulic ขอไม่ทำแล้วกัน เดี๋ยวพัง ตัวที่ 5 จะเป็น Impact ของ Bosch 12 โวลต์ GRD 120 Li ครับ ตัวนี้เก่ามากแล้ว 4 ปีละ ตัวที่ 6 ก็จะเป็น ของ bosch เหมือนกัน 12 โวลต์ GWS 120 Li ชิ้นต่อมาก็จะเป็น bosch 12 โวลต์เหมือนกัน เป็น GWS 12V-76 เครื่องเจียร์3นิ้ว เครื่องเจียร์เครื่องตัด 3 นิ้ว ผมว่าสำหรับผมอันนี้เป็นเครื่องมือชิ้นที่ แพงที่สุดตั้งแต่เคยซื้อมาแล้ว ที่เป็น 12 โวลต์นะ ชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในกล่องล่าง จะเป็น Impact ของ Makita ตัวเล็ก 7.2 โวลต์ TD 022D ครับ ตัวนี้ก็ทำคลิปแล้ว ตัวนี้ผมภูมิใจนะ ปัจจุบันมีคนก็เริ่มใช้นะ ตัวนี้ ในกล่องล่างก็จะประมาณนี้ ส่วนต่อมากล่องกลางก็คือ <coughs> ที่ผมบอกว่าเอาไว้ทีหลัง เพราะว่าในนี้ จะเป็น กระเป๋าเครื่องมือ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเลย อันนี้ก็เป็นถุงมือเพิ่งกลับจากทำงานนะเลยยังไม่ได้เก็บ ภายนอก เป็นกระเป๋าของ ดูราเทค 14 นิ้ว ถ้าจะไม่ผิด ก็มีไขควง knipex 2 อัน ฟิลิปอันนึง หัวแฟตอันนึง หัวแบนอ่ะ อันนี้ไขควงฟิลิปเล็ก 0.1 voltage alert ของฟุกผลิตจีนตัวนี้ check lamp total เพราะว่าเอาไปใช้มาวันนี้เพราะว่าเพิ่งทำ PB สวิตช์หายไปเมื่อวานเลย น่าจะทิ้งไปบนฝ้า ระดับน้ำประหลอดของทาจิมะ ช่องนี้ยังมีอีก มีเลเซอร์วัดระยะ dewalt แล้วก็จะมีไฟฉาย จำยี่ห้อไม่ได้ ใช้ดีอยู่นะตัวนี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ตัวนี้ ผมแนะนำเลย ส่วนที่เป็นกระเป๋า จะเก็บเป็น กุญแจตู้ control กับ มีไฟแช็ก ไว้ลนท่อหดไว้จุดไฟอะไรนิดหน่อย ช่องนอกนู้น จะเป็น duct tape กล้องหลักน่าจะเห็นเดี๋ยวดูในกล้อง action อีกช่องนึงช่องสุดท้ายของภายนอกจะเป็นพัน นำศูนย์ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง ข้างใน ค้อน กี่ออนไม่รู้ของ Total เหมือนกัน จำน้ำหนักไม่ได้ คีม knipex ตลับเมตร milwaukee 5 เมตร มัลติมิเตอร์ แคมมิเตอร์ Unity UT 120E ของใหม่ตัวนี้เพิ่งซื้อมา เป็น แคมมิเตอร์ ACDC นี่แหละที่ซื้อมาตัวเล็กด้วยเลยชอบเครื่องมือเล็กๆอยู่แล้วนะ Circuit Breaker Finder Unity เหมือนกัน คีมปอกอัตโนมัติพัมกิน เตาตีเส้นสตัดเล่ เล็กดีชอบ ไขควงตอกที่ไฟไม่ทะลุตูดของเวสเซล ปากแบน ไว้อัดตู้ เทอร์โมมิเตอร์อินฟราเรดของอิงโค กรรไกรตัดท่อ จำยี่ห้อไม่ได้เหมือนกัน คัตเตอร์ knipex เหมือนกัน knipex เยอะอยู่นะในกระเป๋าใบนี้ knipex คอปว่าเหมือนกันตัวนี้ knipex เหมือนเดิม ชอบ ที่ไปจก Total VDE แจจับท่อ ซันกิมือสองญี่ปุ่นอันนี้ จะเป็นหกเหลี่ยมกับ แจทอล์ก ยี่ห้อเดียวกันอะไรไม่รู้ ฉากอันเล็ก คีมย้ำสายแลนใส่ไว้ทำไมไม่รู้ใส่ไว้ก่อน เผื่อใช้ คีมย้ำตัวเล็กอันนี้ของโรบินเคยทำคลิปไปแล้ว เหมือนกัน คีมย้ำ คอตเอ็น อันนี้คีมหุบคีมทางในตัวเดียวถอดได้ อันนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะ ไขควงยาว หัวพัดหัวกลมของเวสเซลเหมือนกัน กรรไกร Total ชอบ Total ใช้เยอะอยู่ คัตเตอร์ Total มีคัตเตอร์2อันเล็กในกระเป๋า ที่ปอกสายโจคาริ เยอรมัน แล้วก็เป็นปากกา นิดหน่อย ในกระเป๋า ที่ใช้ทำงานอยู่ปัจจุบันก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี อันนี้อุปกรณ์แนะนำเลยสำหรับผมว่าไม่มีใครใช้แน่นอน fish stick หรือ fish rod หรือ fiber rod fiber stick แล้วแต่จะเรียกถ้าฝั่งที่ผมดูไอเดียมาคืออังกฤษ UK ทั้งกางเกงทั้งไอเนี้ยแท่งเนี้ยเรียกว่า fish stick ก็คือมาจาก fish tape แต่ว่าเป็นแท่งก็เลยเรียกว่า fish stick นั่นเอง แล้วก็มี fish tape 10 เมตร ดอกสว่าน 20 มิลยาว 46 เซนมีหน้ากากเชือก ที่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกอุปกรณ์อีกนิดหน่อยที่อยู่ในกล่อง bosch นี้ มีค้อนของสตาร์เล่16 ออน มีชุดประแจที่ กระเป๋าขาดหมดแล้ว ครีมตัดเหล็กตัวเล็ก ชอบคือมือเล็กๆอยู่แล้ว ครีมพันลวด ซึ่งไม่เคยพกไปใช้ ตั้งแต่ซื้อมา เหล็กปีนเสา ในกล่อง Bosch ก็จะประมาณนี้ กล่องเพราะว่ากล่อง Bosch ไม่เคยเอาออกไปใช้เลย แล้วหลักๆที่ใช้ ก็ไม่เคยเอาออกไปครบเซตเหมือนกันนะของ ทีสแต็กสักทีนึง ถ้าเป็นงานตัวเองก็คงเอาไปแหละแต่ถ้าเป็นงานปู่ไม่เอาไปอยู่แล้วเป็นเลเซอร์ ของ พัมกิน12ละ12 เส้นของพัมกินครับ พร้อมขาตั้ง ที่มีอยู่ในปัจจุบันเครื่องมือหลักๆที่มีอยู่ในปัจจุบันก็น่าจะประมาณนี้แหละ
วิทยุ 0.5 วัตต์ อีก 3 เครื่องนะ เครื่องแรกเป็น Echo X Hytera 2 เครื่อง เครื่องละ 0.5 วัตต์ หัวแดง 0.5 วัตต์นะครับ
ก็มีอีก2ชิ้นแต่ว่า2ชิ้นนี้เป็น2ชิ้นที่พกติดตัว ตลอดเวลาอยู่ในกระเป๋าที่พกติดตัวเลย เป็นการ์ดมิเตอร์ ของ Keritsu KEW 1018 พกติดตัวตลอดตัวนี้ เล็กดี แล้วก็เป็น ไม้บรรทัดพับได้ของ Stabila 1 เมตร อันนี้ก็พกติดตัวเหมือนกัน สำหรับใครที่ดูมาถึงตอน ตรงนี้นะครับก็ลองไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามมาจนถึงปัจจุบันครับ 1,000 ซับที่ผ่านมา ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ